งานพิเศษที่จำไปจนวันตาย กับร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมัน ที่เราต้องทำงานแค่ 7 วัน แต่ได้เงินเดือนมหาศาล ที่นี่ต้องเติมของเช็คสต็อกสินค้าในตอนกลางคืน แถมในทุกๆคืน ยังมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาอีกเพียบ งานนี้พวกเราจะบริหารปั๊มนี้ให้ไม่เจ๊งได้หรือไม่ มาลุยกัน รับสมัครพนักงานกะดึกดูแลปั๊มน้ำมัน 4 ตำแหน่ง ด้วยจำนวนเหตุอาชญากรที่สูงขึ้น มีหลายธุรกิจทั่วทั้งประเทศ เริ่มจ้างพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ไม่มีประสบการณ์เข้ามาดูแลร้านค้า ให้เงิน 208 เหรียญต่อสัปดาห์
ว้าวนี่น่ะเหรอซุปเปอร์มาร์เก็ตที่พวกนายจะให้เรามาทำงานน่ะอุ้ยใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ว้าว
โห ฉันบอกเลยนะว่า 200 กว่าเหรียญต่อสัปดาห์นี่เป็นอะไรที่โคตรเยอะอะยังทำงานเป็นเดือนแน่
200กว่าเหรียญตีเป็นเงินไทยนี่ก็ประมาณอุ้ย6-7 พันเลยนะ
ใช่
เหรียญดอลลาร์ใช่ไหมไม่ใช่เหรียญบาท
ถ้าเหรียญบาทนี่ฉันบอกเลยนะ กินข้าวแกงได้แค่ไม่กี่มื้อเองเพราะฉันกินเยอะด้วยแบบพิเศษ
วันเดียวหมด
เอาล่ะ ผู้จัดการบอกว่างานของเราเนี่ยง่ายมากๆ เพียงแค่เติมสต็อกสินค้าที่นี่ในตอนกลางคืนเท่านั้น แล้วก็คอยเช็คงานต่างๆด้วยให้มันปลอดภัยเข้าใจไหมพี่โม่
ตายเลย
เปิดประตูให้ผมกลับบ้านเดี๋ยวนี้
อะไรนายนี่
เปิดเลย
ไม่เอาพี่โม่ทำงานด้วยกันก่อนนี่ได้เงินอย่างเยอะเลยนะ
อาโมนี่คืองานกะดึก
ไม่ แทนที่จะเป็นพนักงานขายตอนกลางวันนะไหม restock สินค้าตอนคืนเอาอีกแล้ว
แหมตอนกลางวันเขาก็หาคนได้ง่ายตอนกลางคืนเนี่ยหาคนยากมาดูดีกว่าฉันเนี่ยเรียนรู้จากหัวหน้างานมาแล้วดูฉันวางของพวกนี้สิมีของเยอะแยะที่พวกเราต้องเติมเนี่ยเห็นไหมอาหารเนี่ยจะต้องเติมให้ได้54ชิ้นแต่ว่ามันมีโหวงเหวงหมดเลยเดี๋ยวเราจะต้องไปดูในห้องสต็อกสินค้าอีกทีนึง เอาล่ะเราเข้ามาในห้องเก็บสต็อกสินค้ากันดีกว่าพวกนายจะมีไฟฉายคนละอันแต่ว่าไฟฉายนี้เนี่ยถ้าใช้หมดแล้วหมดเลยต้องรอคืนต่อไปเอ้ย
ไฟดับ
ตอนกลางคืนเนี่ยเขาประหยัดไฟก็เลยให้เราเนี่ยทำงานตอนกลางคืนแทนจะได้ประหยัดงบประมาณได้นะ
อ๋อโอเค
โอเคก็ได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันเอาสต็อกไปเติมให้แล้วกัน
โอเคในระหว่างนี้กล่องสต็อกสินค้าเนี่ยจะอยู่ในห้องสต็อกเรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญเลยพวกเราเนี่ยจะต้องมาคอยดูคอมพิวเตอร์ตลอดเพราะคอมพิวเตอร์อันนี้เนี่ยสามารถดูกล้องวงจรปิดตลอดทั้งร้านได้
ตัดไป
ถามหน่อยเดี๋ยวคอมเครื่องนี้เล่น Roblox ได้ปะ
เฮ้ยไม่ได้เขาไม่ให้เล่นแต่เดี๋ยวฉันขอดูก่อนซิว่าในแต่ละกล้องเนี่ยมันชัดเจนแจ่มแจ๋วหรือเปล่า เอาล่ะขอเช็คดูหน่อย กล้อง3พี่ไม้ทำหน้าที่ได้ดีมากดูเติมของเพียบฉันแอบดูอยู่ส่วนจุ๊บแจงอู้งานอยู่ตรงนั้นนะฉันเห็นนะ
นายแอบดูฉันเหรอ
อะไรฉันก็ทำงานเหมือนกันเถอะ
เอาของเอาไปกินนอกร้านแน่เลยโธ
ไม่ใช่เห่อะฉันทำงานอยู่นายอย่ามาว่าบาป
โอเคไม่มีอะไรละ เฮ้ย
อะไร
ฮะ
โกนซะดังเลย
เฮ้ยทุกคน หลังหน้าต่างมีใครไม่รู้มาแอบมองฉันอยู่อะ
ไม่เห็นมีเลย
ฮะ
ไม่มีหลอกนาย
ไม่มี
ฉันว่ามันมีนะอยู่ดีๆก็มีตัวหน้าตาน่ากลัวเหมือนคล้ายๆผีไส้ไหลเลย
นายแค่ตาฝาด
ไม่เอาละ
นายพยายามจะหลอกพวกฉันอีกแล้วนะ
จริง
สงสัยฉันจะตาฝาดจริงๆหรอมั้ง มาพวกเรางั้นวันนี้ทำงานเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรากลับไปพักกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าโอเค
โอเค
โอเค
เหนื่อยแล้วโอ้ยง่วง
บ๊ายบาย ว้าวผ่านคืนที่1มาแล้วรู้สึกว่าเราประหยัดพวกค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยจากเงิน 5,800 ลบไปแค่53เหรียญเองนี่มันสุดยอด
โอ้โฮ นี่เราช่วยให้ร้านเขาแบบมีกำไรมากยิ่งขึ้นด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย
ใช่และในเงินนี้เนี่ยถ้า7วันนะเราทำเงินทั้งหมดอ่ะมันสูญหายไปเลยเนี่ยเราก็จะโดนปรับด้วยนะเพื่อน และในตอน2 ทุ่มคืนนั่นเอง พวกมันมาอีกแล้วฉันว่าจะขอไปดูมันสักหน่อย มีแขกไม่ได้รับเชิญ มาในคืนนี้ด้วย
เมื่อกี้มันตัวอะไรน่ะ
น่าทำไมเสียงนายเป็ดจัง
เสียงเป็นไร
อ๋อมันติดจากแป้งเมื่อกี้มา
ปะโธ่ วันนี้นะมันบรรยากาศก็ไม่ค่อยดีเหมือนเดิมมาดูดี แถมหัวหน้าบอกว่าถ้าเกิดว่าของในสต็อกสินค้ามันหมดเนี่ยเราจะต้องไปเติมในที่ส่งสินค้านะทุกคนมันอยู่ด้านนอกร้านอ่ะไปดูกันนะ
ปะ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 
ไปดูไปดูไปดู
โอ
ไปด้วยทางไหนทางไหน
้ย
โอ๊ยฝนตกเป็น
ทางนี้ทางนี้
โอ้
หย่อมๆ
ยด้านนอก <laughs> ฝนตกเป็นหย่อมๆจริงๆตรงนี้ไม่ตก พอเรามาที่โกดังเก็บของแล้วจะเห็นว่ามีรถบรรทุกหลายคันมากๆเลยซึ่งในรถบรรทุกทุกคันเนี่ยจะสต็อกสินค้าพวกแบบว่า food stuff ไม่ก็จะเป็นfrozen หรือว่าเป็นของต่างๆนะที่เป็นของสดเนี่ยฉันเอาของสดไปเติมแล้วกัน
ปะปะปะช่วยกันช่วยกัน
เอาละเอาของมาจัดเรียงไว้แบบนี้ โอเคถ้าอย่างนั้น ฉันคิดว่าเราไปที่ตอนกลางคืนเลยดีกว่า ทุกคน ตอนนี้2 ทุ่มแล้ว
โอ๊ยทำงานอีกแล้ว
ได้เวลาเติมสต็อกสินค้า เอาละในคืนนี้เนี่ยนอกจากเราจะต้องเติมสต็อกสินค้าแล้วอย่าลืมนะว่าอาจมีแขกไม่ได้รับเชิญมาในคืนที่2ด้วย ขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยสิ
ถ้ารอแสงแล้ว
ตอนนี้กล้องเบอร์6จะเป็นกล้องบริเวณข้างร้านที่ติดกับป่า กล้องเบอร์4จะเป็นกล้องที่เราเห็น ที่ส่งสินค้ากับหน้าร้านได้อย่างชัดเจน พวกนายพร้อมที่จะทำงานหรือยังพี่โมอยู่ที่กล้องที่1
ผมรอเติมฟรอเซนอยู่เนี่ย
ประจำโซดา
ห้องเก็บสต็อกโอเค ห้องนี้ดูแคบมากเลยนะห้องพนักงานเนี่ย โอเคงั้นก่อนที่เราจะทำการ ใส่สต็อกสินค้าสิ่งที่เราต้องทำก็คือประหยัดไฟให้หัวหน้า
เฮ้ยไฟดับแล้วเติมของ
เฮ้ยเติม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 
เติมเลย โอ๊ยอะไรอะอะไร
อะไรอะไร
เฮ้ยทำไมฉันเห็นตัวสล็อตกระเด็นออกมา
มันมีแขกไม่ได้รับเชิญมาจริงๆให้ตายเถอะ ฉันเจอตัวนูบที่ชื่อว่า Shadow Stalker เจ้าตัวนี้จะมาโจมตีฉันบริเวณห้อง เราจะต้องแบบพยายามที่จะ ดูกล้องให้ดีๆแล้วก็ให้หันหลังไปด้วยอ๋อเมื่อกี้ฉันหันหลังช้าเกินไปมันมาอยู่ที่หลังฉันแล้วอะ
นายตุยเลยเหรอ
ตุยดิ เฮ้ยฉันได้ยิน โอเค
อะไร
เมื่อกี้มีกล้องแปลกๆนะเหมือนเป็นสัญญาณแบบจีๆนิดนึงฉันคิดว่าแขกที่ไม่ได้รับเชิญเฮ้ย มันเป็นตัวในฝันฉันจริงๆด้วยอะ ห้องโถงมีอยู่ตัวหนึ่ง
ฉันอยู่ห้องโถง
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ห้องเย็นอ่ะนายดูด้วยนะ
ฉันดูห้องเย็นอยู่ไม่มีอะไร
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องหันไปมองด้วย โอ้โหเกือบเข้ามาแล้วเชียว ให้ตายเถอะ เจ้านั้นมันมาอีกแล้ว
หลังหน้าร้าน
ใช่ หน้าร้านหลังแตงโม
เอ้าผมอยู่ตรงแตงโมเลย
เฮ้ย
ตอนนี้สต็อกสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถข้ามคืนได้
ข้ามเร็วๆเพื่อน
ฉันหันไปมองไม่มีผีโอเค งั้นเราข้ามคืนเลยนะ
โอเค
โอเคไปเถอะ โอเครอด
ผ่านคืนที่2ได้อย่างปลอดภัย วันนี้เราได้สูญเสียเงินไปในคืนที่2 375 บาท ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีผีสิงสถิตอยู่ในร้านเนี่ยจะถูกติดลบเพราะว่าทำให้ความน่าเชื่อถือของร้านเนี่ยหายไป
ตอน สี่ทุ่มสิบหก นาทีเนี่ยร้านโดนปรับ 750เพราะมีคนตุย
หลอกจ่าย
ฉันเอง
750เลยนะ
ฉันอยากไปหานายอีก
ตัวอะไรอ่ะ
ใครน่ะ
ไม่รู้ มันเหมือนตัวที่ฉันหันไปมองด้านหลังของจอเลยอะ
คนหรือผี
เอาล่ะในคืนนี้ฉันวางแผนแล้วว่ามันมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญอีกหนึ่งตัวซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มันชอบแพลมแพลมมาในตรงหน้ากระจกไม่ก็ตรงประตูถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งผิดปกติตรงหน้าประตูหรือหน้าต่างให้พวกเรารีบปิดหน้าต่างทันทีโอเค
ได้เลยเชื่อมือฉันได้เลย
ฉันเชื่อมือนายอยู่แล้วแต่ระวังนะอย่าลืมมองด้านหลังด้วย
ผมถามไว้ก่อนเลยในฐานะที่อยู่ดีๆก็เปลี่ยนคนดูกล้องเนี่ยค่าเกิดกี่ Robux
20ก่อน20
โอเค
20ก่อนเลยนะ
first spawn 20ฉันว่ามันทวีคูณขึ้นเรื่อยๆเอาล่ะฉันประจำที่อยู่ที่หน้าตู้แช่แล้วพร้อมแล้วปิดไฟเลยอุ้ย
เติมของเติมของเร็ว
มืดมาก
แสดงว่าที่นี่มันมีอาถรรพ์จริงๆเหรอ
ห้อง กล้องหนึ่งเสียงจีอ่ะ
ห้องหนึ่งเสียงจี
ไอติมไอติม
ห้องไอติมเหรอเฮ้ยดีนะฉันไม่ได้อยู่ห้องไอติม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้อยู่เหมือนกันผมเติมฟู้ดอย่างเดียวตอนนี้
อุ้ย
พี่ไม้อย่าลืมคลิกไปเรื่อยๆนะบางทีผีมันกลัวการคลิกอะ
ตกใจ
โอเคได้แล้วผมคลิกไปแล้ว
ถ้ากล้วยจะขายดีขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่ทำ2เชลฟ์ไปล่ะนี่จะหมดสต็อกแล้ว เราเติมสต็อกประมาณที่ 80% แล้วนะครับตอนนี้
เราไปเติมฟู้ดบ้างดีกว่า
นี่ฉันเติมส้มด้วยนะเนี่ย ส้มจะเป็นส้มพันธุ์พิเศษส้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยัง
มังกร
อะไร
ฟู้ดขาดเยอะมากฟู้ด
ตรงห้องกล้วยระวังนะใครเติม
อ่ะฉันอยู่กูรวย
กล้วยวะโอ้ คลิกแล้วคลิกแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปละ ฉันกำลังไปที่ห้องโถงด้านหน้า
อุ้ย
สวยแล้วนี่อะไรอ่ะ
อะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
Paranormal Event เหรอ
เหมือนว่ามีอะไรมาที่หน้าต่างเหมือนมีอะไรมาที่หน้าต่างทุกคนดูหน้าต่างและประตูด้วย ให้ตายเถอะเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อย
ฉันลุกเลยนะฉันลุกเลยนะ
ลุกเลย
ทำไงอะ
ปิดหน้าต่างจุ๊บแจ๊บปิดหน้าต่างเท่าที่ทำได้ เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วปิดหน้าต่าง ว้าย พวกนายมันเข้ามาได้เมื่อกี้
ใช่ดิเมื่อกี้
จบแล้วเหรอยังไง ผม
มันปีนเข้ามาจากตรงเนี้ยแล้วมันเข้ามาแล้วอะ
โอ้แสดงว่า
ฉันไล่มันสองรอบ
เราจำเป็นจะต้องอยู่ประจำจุดนะเพื่อไม่ให้มันเข้ามา เฮ้ยมีผี
อ๋อ
โอ้โหมัวแต่ไปไล่
เฮ้ยกลับไปดูกล้อง
มัวแต่ไปไล่ผี
กลับไปดูกล้องกลับไปดูกล้อง
พี่ไม้ดูให้หน่อยพี่ไม้
โอเคดูอยู่ เฮ้ยระวังตรงนั้นมี
เฮ้ย 90
ตรงไหนพี่ไหม
ตรงนั้นคือตรงไหน
ผียืนสง่านอยู่ตรง
ตรงไหน
ไปตรงฉันเลยอะ
หน้าตู้
ตรงฉันนี่แหละ โอเค
อ๋อตรงชั้นหมายถึงชั้นวางของ
ที่ที่ฉันอยู่นี่แหละ
ภาษาไทยยากจังเลย
ใช่
ปะโท โอเคฉันมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยอ้อย
นายระวังนะมันจะตีหนึ่งแล้วนะ
โอเคครับผม อาหารอุ้ยอาหารพี่โมเติมหมดแล้วนี่ ใช่ไหมเนี่ย
นายนายไปดูอีกฝั่งหรือยัง
โอเคยัง
อีกฝั่งน่ะ
เธอที ฉันเติมขนมปังแป๊บ
ดูโซดาสิ
หุยขนมปังเติมเยอะมากเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะ
สวยแล้วเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นให้เราตรวจเช็คที่ประตูแล้วก็หน้าต่างทุกที่ เฮ้ยตรวจเช็คที่หน้าต่างแล้ว
ให้เครื่องหมายตกกระจายมันหาย
เฮ้ยมันมีไอตัวนั้นอะ
ได้ตัวยัง
ไอตัวนูบมันโผล่ขึ้นมาที่หน้าต่าง
ต้องทำยังไงอะ
ใช่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นแค่เดิน ไปอะ
อุ้ย
ฉันเจอคนนะ โอ้โห สวยแล้วไง นี่มันเข้ามาในร้านของเราได้ขนาดนี้เลยเนี่ย
ทำไมช่วยไม่ได้นะฉันต้องไล่ผี
พี่ไม้สู้ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราจัดการเอง สถานการณ์ตอนนี้ ดูเหมือนว่าจะเงียบสงบแล้ว เมื่อกี้ฉันเห็นมันฆ่าพี่โบแบบจนตัวเหลี่ยมเลยจุ๊บแจงด้วยอะ
ใช่ฉันนายก็ตัวเหลี่ยมเหมือนกัน
อ้าวเหรอ พักผ่อนหย่อนใจ หวังว่าคืนต่อไปจะไม่มีผีมาเพิ่มนะฉันกลัวหมดแล้วเนี่ยเย้พี่ไม้นายทำหน้าที่ได้ดีมาก
ยอดเวลาไม่มีผียืนบอกแล้ว
และแล้วคืนที่ 3ก็จบไป และคืนที่สี่ อย่าคิดนะว่าจะรอดไปได้ นี่มันตัวบ้าอะไรกันเนี่ย เฮ้ยตัวนี้มันฟันแหลมเปี้ยวเลยมีปากมีฟัน
มันมีปากด้วยอะ
เอาล่ะภาพนิมิตของฉันบอกได้ว่าในคืนนี้จะมีปีศาจ3ตัวมาวนเวียนอยู่แถวปั๊มน้ำมันนะจ๊ะ
ให้ตายเหอะทำยังไงอะ
ฉันว่าเราไม่ต้องทำอะไรสิ่งที่เราต้องทำคือเติมสต็อกสินค้า
โอเคก็ได้
เอาล่ะและคืนที่4นี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอมพิวเตอร์ดูกล้องวงจรปิดน่าจะเป็นของพี่โมนั่นเอง
ผมเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์ทุกวัน
จะทำอะไร
เล่น Roblox
เอาน่ะนายน่าจะมีประสบการณ์อยู่แหละ ทุกคนพร้อมนะประจำจุด
พร้อมพร้อม
เอาล่ะเอากล่องมาพี่โมถึงเวลาที่นายปิดไฟแล้ว ฝากเฝ้าผีด้วยนะ
แป๊บนึงนะฮะคุณบอกให้ผมประจำที่ผมต้องลุกไปปิดไฟให้พวกคุณเนี่ย
<laughs> ฝากด้วยนะ
อ้าว มันปิดเองแล้ว 4 ทุ่ม
อ๋อ
อุ้ยสวยแล้วไง
แล้วทำงาน
ฟูดฟูดฟูดเติมฟูดก่อน
ทำงาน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 
ฝั่งนี้พี่ไม้เติมอยู่ทำไมวันนี้มันมืดตื้อตื้อกว่าเดิมอะ ยังมีเติมไข่กับไอติมอีกที่จะต้องรีบเติม พี่โม่มีผีปะเนี่ย
มี
โอ้โหขอบคุณมากนายพูดให้ฉันรู้สึกปลอดภัยมากเลย โอเค
แต่ผมไล่ออกไปแล้ว
นี่
เฮ้ยสุดยอดนายบอกเพื่อน
ใช่
เฮ้ยเก่งว่ะ
ด้วยนะว่าผีมันมาตรงไหนอะ
ข่าวด่วนครับข่าวด่วนพยากรณ์อากาศวันนี้จะมีฝนตกหนักและมีลมแรงในบางพื้นที่ อาจเกิดการขัดข้องทางด้านของ ไฟฟ้าลัดวงจรและอาจจะมีฟ้าผ่าด้วยนะจ๊ะ ข้างนอกฟ้าผ่าหนักเลยอะ
ใช่หรอ
ใช่ข้างนอก
ใช่ใช่ลองมาดูหน้าประตูดิ
ข้างนอกคือมืดมากเลยคือผมมองหาผียากยากตอนเนี้ย
เฮ้ยถ้าอย่างนี้มันอันตรายมากเลยนะพวกเราอาจจะตายก็ได้อะ
ใช่ทำไงอะ
นั่นดิ
ฉันว่ามันต้องมีที่สำหรับโอ
ว้าย
้ไม
นั่นไง
อ่าไฟดับครับผมเจริญ
่ ถ้าเกิดว่าไฟดับและไฟฟ้าลัดวงจรแล้วก็มีกระท่อมอยู่กลางป่านั่นจะมีเครื่องปั่นไฟให้พวกนายไปปั่นอยู่นะ และเราจะต้องไปปั่นตอนนี้เนี่ยนะ
งั้นนายไปปั่นได้ไหมฉันพยายามเติมสต็อกสินค้าให้อยู่เนี่ย
โอ้ my god แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหน อ๋อถ้าจำไม่ผิดหัวหน้าเคยส่งแผนที่ให้ฉันแล้ว เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเดินไปทางข้างร้านแล้วตรงไปเรื่อยๆเราจะเจอกับกระท่อมกลางป่า กระท่อมกระท่อมจะเจอกระท่อมแล้ว
เข้าเลยจัดการเลยเพื่อน
เร็วเพื่อนเร็ว
แล้วเราต้องทำยังไงกับกระท่อมนี้
เรารวมตัวกันดีกว่าพี่ชาโม่พี่ไม้
เฮ้ยผีมา
เร็วสล็อตเร็วนายทำได้ สล็อตเร็ว
อันสุดท้ายอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วพวกนายเชื่อใจฉันได้เลย
เร็วดิ
หวังว่ามันจะใช้งานได้นะ
โอเค
โอเคเรียบร้อย
โอเค
ไฟติดแล้ว
เพื่อนดูกล้องเลยเพื่อน
ฉันต้องรีบกลับ
อ่าแป๊บนะ
ไปที่บ้าน
แล้วบอกด้วยว่ามันอยู่ไหน
ไอ้ผี ผีที่เข้ามาเนี่ย
ครับผม
บอกเลยว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
หา
มันเข้ามาสองตัวสล็อตนายต้องระวังนะ
และตอนนี้ฉันหาทางออกจากป่าไม่ได้สวยแล้วไง ไฟฉายฉันกำลังจะดับมอส และสิ่งที่ฉันกำลังกังวลคือค่าสติของฉันค่อยๆลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆฉันต้องหาประตูฮะฉันเจอแล้วประตูประตู
เข้ามาสล็อตนายระวังผีด้วย
ฉันมาแล้วเพื่อนฉันมาแล้วเพื่อน
เร็วสล็อตเร็ว
ฉันมาแล้ว เย้
วู้ฮู้
พวกเราผ่านคืนที่4แล้ว
โอ้ยผมบอกเลยนะเมื่อกี้ผมไล่ผีต่อในความมืด
จริงปะเนี่ย
จริงคือมันซ่าแล้วผมคลิกมั่วๆทั่วจอจนมันเจ้ออะ
โอ ยวันนี้เราเสียเงินไป421 บาท เฮ้ยเพราะว่ามีผี2ตัวอยู่ในร้านแต่ว่าพวกเรายังควบคุมสถานการณ์ได้ดีอยู่
สุดยอดเราเก่งมาก
เก่งมากจริงๆ เอาล่ะทุกคนคืนนี้เป็นคืนที่5แล้วกับสต็อกที่พวกเราจะต้องเติมสินค้าอีก 36% โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โคตรเยอะ
ของหมดไปเยอะมากโดยเฉพาะกระดาษทิชชู่เนี่ย
เหลือนิดเหลือน้อยมากเลย
เอากระดาษชู่ไปทำอะไรอ่ะจุ๊บแจง
น่าจะเอาไปเช็ดปากอะเขาน่าจะกินข้าวเลอะปาก
อ๋อ
งั้นรอเติมอาหารนะ
โอเค เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็หน้าที่การดูกล้องจะเป็นหน้าที่ของฉันเองไว้ใจฉันได้เลย
โอเค
พร้อมนะ
พร้อม
3 2 1มาเริ่มการดูกล้องกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ชึบ
เติมอาหารละ
ตอนนี้ กล้องเบอร์1ไม่มีอะไร กล้องเบอร์8ก็ดูเหมือนว่าจะปกติดีนะ เฮ้ยฉันได้ยินเสียง ฉันได้ยินเสียงในห้องเบอร์นี้อะแต่ฉันคลิกอะไรไม่เจอเลย
นายหาดูดีๆ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเค
อย่าให้มันมาทำร้ายเรา
มันชอบอยู่ตรงมุมห้องอะดิโหพี่โมเติมกล้วยอย่างมีความสุขเลยเนี่ย
พี่โมเติมกล้วยไปเป็นชั่วโมงแล้วอะ
ผมบอกเลย
ขอบคุณมากที่นายขยันขันแข็งขนาดนั้น
ผมดองกี้คองแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยอย่าลืมฉันต้องหันไปมองด้านหลังด้วยอะจืบโอ้โห
เจอไหม
เจอดิไม่เจอได้ไง เอาล่ะดูเหมือนว่าผีจะไม่สามารถเข้ามาในบ้านของเราได้นะ ฉันป้องกันอย่างดีเยี่ยมเลย
สุดยอดซอนได้เก่งมาก
พวกนายเติมของกันไปเรื่อยๆเฮ้ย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 
นั่นไงเข้ามาแล้ว
นั่นไงล่ะ อ้าว
เฮ้ย
ก็
เกิดอะไรขึ้นอะ
อุ้ยพาราโนโม
สวยแล้วไง
ปิดหน้าต่าง
มีผีเข้ามาข้างใน
ฉันถือลังอยู่
เราถือลังอยู่เหมือนกัน
ปิดหน้าต่าง ปิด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  ตายพร้อมกันเลยจุ๊บแจง
ฉันไปไม่ทัน
ไม่ต้องกังวล โอ้โหอย่าเข้ามาออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้พวกแกออกไป
อย่าเข้ามาอุ้ยมันจับไก่ทุ่ม
อ้าว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นอย่าเข้ามาเดี๋ยวนี้เลย ไม่มีทางที่พวกแกจะเข้ามาได้หรอก เฮ้ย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 เสียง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 โอเคโอเคมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่น่าเกิดเลย
ฉันเห็นมีคนเกิดมาแล้วโดนมันจับทุ่ม
ฉันต้องดูให้ดีๆก่อนว่า ตอนนี้ ไอ้เจ้านั่นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนบ้างไอ้ผีอะเติมสต็อกได้ 80% แล้วถ้านายเติมได้ 90% จะสามารถ skip ได้นะอย่าลืม ทำไมมันมืดตื้อๆแบบเอ้ยอะไร อะไรเจอ เจอผีเหรอ
ห้องพักพนักงาน
ฉันมองไม่เห็นเลยอะไฟมันดับมืดสุดๆเลย
เขาบอกสต็อกก็ได้นะเราข้ามไปเลยนะ
โอเคงั้นตอนนี้เราข้ามเลยแล้วกัน พี่ไม้อย่าเดินไปเดินมาดิเดี๋ยวมันก็มีผีงอกออกมาหรอก เย้ พวกเราสำเร็จคืนที่5เรียบร้อยถึงแม้ว่าจะตายไป
โอ้
2ตัวก็ตาม
แล้วฉันตายแบบว่าตายแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยอะ
โห วันนี้ดูเหมือนว่าเราจะพบศพจุ๊บแจงที่ตายไปเลยต้องเสีย ถึง750เลยนะแต่ว่ายังดีอยู่เพราะว่าจากเงินที่เราได้มา 5,800 ใช่ป่ะตอนนี้เหลือ 4,200 อ่ะ โอเค
ไม่เป็นไรถือว่ายังน้อยอยู่
เป็นการบริหารที่ดีนะพวกเราเนี่ย
อืม
และในคืนที่6คืนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีตัวอะไรใหม่นะ แต่ฉันว่ามันจะมามากกว่าเดิมอย่างแน่นอน
เหลือ 25% ทุกคน
โอ้
ขายดีเวอร์
สต็อกสินค้าขายดีมากๆฉันปิดไฟเลยนะเพื่อน
โอ้โฮเพื่อน
เอาเลย
อะไรจุ๊บแจงสู้ๆ
ฉันได้ยินเสียงซ่าๆจากห้องเก็บของอะ
ลองหาดู
นายต้องคลิกให้เจอถ้าซ่านายต้องคลิกให้
คลิกให้เจอให้ได้นะ ต่อไปโซนอาหารพี่ไม้ในเติมอาหารหรือว่าของแช่แข็งอะไร
อาหาร
ฉันตาย
มันไม่ได้หันหลังเหรอ
ไหนนาย
จุ๊บแจงลืมดูด้านหลังใช่ไหมนะ
ไหนนายบอกว่าด้านหลังมันไม่มาแล้วไง
มันมา
มันยังมาอยู่
เดี๋ยว
สล็อตนายดูกล้องแทนด่วน
โอ้
แงะ
เดี๋ยวฉันไปดูเองไหมฉันดูเองไหม
ยแป๊บนึง โอเคพี่ไม้นายไปดูให้หน่อยฉันกำลังเติมของอยู่
เราเติมไป
เฮ้ย Emergency เขาบอกว่ามีบุคคลสูญหาย แล้วก็มีชาวโรบอกสูญหายอยู่ในป่าพวกเราจะต้องออกไปตามหา
ถ้าอย่างงั้นเราแบ่งทีมออกไปค้นหาเขากันไหม
โอเคฉันจะ ค้นหาแถวป่าข้างหน้านะส่วนจุ๊บแจงไปค้นหาแถวป่าข้างหลังโอเค
โอเค
โอเคชาโม่กับฉันจะดูออฟฟิศให้นะ
ได้ โอ้โหแทบมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่า ใครเฮ้ยเจอแล้วคนสูญหาย ด้านหลังด้านหลังจุ๊บแจงด้านหลังด้านหลัง
แต่เขากลับมา
โอ้ my god เขากลายเป็นศพไปแล้วอ่ะแบบกระจาย น่ากลัวมาก
แล้วนายไปทำเขาตายเหรอ
ฉันเปล่า ฉันต้องรีบหาทางกลับออกจากที่นี่
แสดงว่าข้างนอกนี่มันไม่ปลอดภัยสำหรับเราเหมือนกันนะเนี่ย
เราไม่ควรไปไหนทั้งสิ้นเลยจริงๆ
ถ้านายเจอแล้วสต็อก 90%นะนายมาข้ามวันได้เลย
โอเคฉันคิดว่าตอนนี้พวกเราควรข้ามวันได้แล้วนะเพราะว่าอยู่ที่นี่นานก็ไม่ได้เลยแค่วันเดียวเท่านั้นพวกเราก็จะได้รับเงินเดือนแล้วอะ เราข้ามวันที่6เรียบร้อยแล้ว
แงอยู่แล้ว
ว้าว
โอ้สุดยอดเราเก่งมากเพื่อนๆเราเก่งมาก โอ้
วันนี้ใครจะ Security
เอาเหรอ
วันนี้ฉันขอมอบหน้าที่ให้กับ ฉันเอง
เอา
โหสต็อกสินค้า 14%
โอ้โฮงั้นรีบเติมเลยพี่ปิดรีบปิดไฟเร็วรีบปิดไฟ
โอ้ โหตายแล้ว
พวกนายพร้อมนะ3 2 1โอ้โหแล้วในห้องฉันอย่างมืด ในคืนนี้ฉันจะรับหน้าที่เป็น Security อีกครั้ง
เติมกล้วย250ลูก
โหแต่ว่าวันนี้กล้องชัดมากเลยทุกคน โอ้ my god ในห้อง
ห้องไหน
ขยะมีหนึ่งตัว แต่ว่าฉันไล่ไปแล้วโอ้ยมีตัวนึงกำลังวิ่งเข้าไปในห้องพนักงาน
มันวิ่งเลยเหรอ
มันวิ่งเลยมันสไลด์เลยอะหันไปดูหลังปั๊บฮัลโหล
นายดูข้างหลังด้วยนะสล็อต
โอ้ด้านนอกด้านนอกเอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เกิดอะไรขึ้นเช็คหน้าต่างเช็คหน้าต่าง
โอ้ ต้องจ่าย Robux อีกแล้วดูทรง
ไม่หรอกพวกนายฉันเชื่อว่าพวกนายทำได้ สู้
ฝั่งนู้น
ฉันเช็คหมดแล้วฝั่งนี้เช็คหมดแล้ว
ฝั่งไม้ฝั่งไม้เพียบเลย เฮ้ยมันปีน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ไม่เป็นไรฉันจัดการแล้ว
มันปีนแล้ว
มันเป็นบอลนะ
ฉันจัดการแล้วฉันไล่มันไปแล้ว
ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
เอือ ตายอีกแล้ว
อ้า ว แล้วฉันมาเพื่อรับ damage อย่างนั้นเหรอ
ใช่
ฉันดูกล้องให้อยู่เพื่อน
โอเค
เอาล่ะ ตอนนี้สต็อกสินค้าเป็นไงบ้างทุกคน
โอ้ยเยอะเยอะเยอะมาก
98% โอ้โหเต็มไปหมด
โอ้จะเต็มแล้วนี่
ทะลัก
งั้นฉัน
ใช่
ปิดจบงานเลยนะ
ปิดเลย
ได้เลย
สล็อตระวังนะสล็อต
ไอ้ฉัน
ในห้องนั้นมันมี
ทำไมอะมีอะไร
ซาซ่าได้ไปจบงานไปเลย
ปิดไม่ได้ เราต้องรอจนถึง8 โมงเช้าเท่านั้น
ใกล้แล้วอีกชั่วโมงเดียวไม่ถึง
ทำไมอ่ะ
จุ๊บแจงสถานการณ์เป็นไงบ้างเหลืออีกแค่20 วินาทีเท่านั้น เราต้องพยายามทำให้ได้พยายามควบคุมไม่ให้ผีเข้ามาในห้องของเรา
อย่าเข้ามา
อีก10อีก10อีก 5
ฉันรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่มันอยู่รอบๆห้องเรา
โอ้ เฮ้ย
เย้
โอ้ในที่สุดอุ๊ยหัวฉันเหลี่ยม
ทุกคนเหลี่ยมหมด โห วันนี้เป็นวันที่ พวกเรานะเจอพายุหนักมากแล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณ600 กว่าบาทอะดูดิ
ใช่เพราะว่าผีมันเข้ามาในร้านเราตอนที่ไฟมันดับอะดิเราทำอะไรไม่ได้
ใช่
เอาละเอาละ และนี่เป็นเทปวิดีโอที่ฉันส่งมาให้พวกนาย
เขาคือใครอะ คนตัวดำๆคนนี้
ใส่หมวกด้วย
นั่นน่ะดิ
นายก็คุ้นเสียงฉันเป็นอย่างดีอยู่แล้วสินะ
เออได้ยินทุกวันอะ
สวัสดี ฉันคือผู้จัดการของนาย
โอ้ ที่โทรมาจ้างเราไง
ยินดีด้วยนะที่ทำภารกิจสำเร็จจนถึง1 สัปดาห์เหนือความคาดหมายเลยทีเดียว
เราเก่ง
มันก็แน่นอนอยู่แล้วแต่พวกเราเนี่ยหกล้มคลุกคลานมากเลยตายแล้วก็เสียตั้งหลายโลบักแน่
ใช่
แม้ว่างานที่ทำมันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ว่านายก็จัดการงานที่ได้รับมอบหมายได้เป็นอย่างดี ยังไงก็เถอะ โชคร้ายเกิดขึ้นก่อนหน้านี้กับคนที่เข้ามาทำงาน แต่นายก็สามารถจัดการได้ดีทุกอย่างเลยจริงๆ เอาละนายกลับบ้านได้แล้ว งานของนายเสร็จสิ้นแล้ว และท้ายที่สุด ฉันก็สามารถจบงานที่ฉันทำมาตลอดหลายปีได้สักที
หมายความว่าไงอะ
ไม่รู้อะคือยังไงอะทำมาตลอดหลายปี
นั่นเด็
แสดงว่าเขาพยายามที่จะทำงานนี้มาตลอดหลายปีพยายามที่จะอยู่ในทุกๆคืน และไม่แน่นะว่าเรื่องราวของปีศาจที่มันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ มันอาจจะจบไปแล้วก็ได้นะทุกคน
เออ
โอ้
ว้าว และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของการทำงานประจำในปั๊มน้ำมันของเรานะคะ ดูดิ เฮ้ย มีคนซ่อนอยู่ในตู้ด้วย แล้วก็นี่น่าจะเป็นพนักงานคนก่อนนะที่เคยทำงานที่นี่นะคะ
<chuckles>
และเขาก็น่าจะตายไป เนี่ยคนที่ฉันเห็นนะอยู่ในป่าเป็นเศษซากเนี่ยมันเป็นรูปร่างหนูแบบนี้เลย แล้วก็ยังมีคนตั้งมากมายมาใช้บริการปั๊มนี้ สงสัยพวกเราเนี่ยจะสามารถขับไล่ผีไปได้เรียบร้อยแล้วเป็นคำสาปทั้งหมด 7 วันนะคะ ที่เราทำลายไปแล้ว เย
เย้ เราเก่งจัด
้ ใช่ ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับการทำงานในปั๊มน้ำมันกะดึกในครั้งนี้นะคะทำงานตั้ง 7 วันแน่และถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย